วันนี้พี่กัญญากับแมทธิวก็มาล้างรถนะคะ นี่พี่ดับล้างรถให้เรารู้สึกว่ารถเราเขอะมากขี้ตมขี้โคลนนะคะ เราก็นั่งกันอยู่ด้านในนะคะเจ๊ก็หายใจไม่ค่อยจะออกแล้ว <laughs> ไปเข้าไปกับพี่ดับ นั่งกันอยู่ในรถนะคะ ล้างเสร็จก็ออกไปเลยค่ะ ไม่ต้องมาอะไรมากมาย เจ๊ด่วนนะคะวันนี้ เจ๊ไม่ค่อยมีเวลา
Finish.
รอให้ล้างเสร็จ ไปทานข้าวกันนะคะ เพิ่งตื่นนอน ใส่สบู่แล้วค่ะ มองไม่เห็น <laughs> มันมืดมากนะดิสิ I can't see anything ค่ะ
I'm going to wash you now.
เจ๊หายใจไม่ออกช่วยด้วย Help me <laughs> ตายแล้วแมทธิวตายแล้ว ตายไหม ยังไม่ตายเหรอ
Very nice.
Very nice. พาสามีมาซื้อรองเท้านะคะ อันนี้ก็มาลื้อมาค้นของเขาเยอะเลย พาสามีมาซื้อรองเท้าค่ะ How many box you take ดีหนึ่งกล่อง สองกล่อง ชูเหรอ ลองลองไซส์นะคะ ไม่มีรองเท้ารองเท้าขาดหมดแล้วค่ะ
Where's the other one?
พี่ชันคะ
Sorry, Mama. Are these Levi's? Uh, for ladies.
Yes.
And then all these shoes are six hundred rand for two pairs.
Yes, only those ones.
Sorry?
Only these size.
Only this size. Is there men's shoes amongst them?
Yes.
And that side.
This side and this side. No.
Very comfortable.
You have to so take.
All of them. Yeah.
Say bye bye. สามกล่องนะคะ
That's the twelve, huh?
คุณสามีช้อปปิ้งค่ะวันนี้ แล้วก็ตามด้วยถุงเท้าสามห่อสามแพ็คนะคะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เดินทางกลับบ้านกัน
Time to go home.
Time to go home <laughs> ก็ได้รองเท้าให้แมทธิวนะคะ วันนี้มาซื้อรองเท้า แมทธิวไม่มีรองเท้า no shoe วันนี้ก็จัดไปสี่กล่องนะคะ
I have a lot of shoes. Look.
<laughs> อยากรถ
<laughs>
shoe ก็ไปสี่กล่อง นานๆ ทีช้อปปิ้ง
Why is I don't have shoes? Look. <laughs>
<laughs> ลูก นานๆ ทีช้อปปิ้งนะคะ
A lot of shoes.
ไม่ค่อยมีเวลากันนายช่างนายช่าง รู้สึกว่าจะเขียวขจีมากค่ะ ออกมาเดินเล่นกลางป่ากลางเขาอีกแล้วนะคะ กับพี่คันยอ ดูบริเวณรอบๆนะ คะ
Beautiful in the fall.
ต้นไม้ใหญ่มาก เขียวขจีค่ะ Summer time แอฟริกาใต้นะคะอุ้ยเสียงนกเนาะ ดังมาก เสียงน้ำไหลตามคลองด้วยนะคะ น้ำห้วยน้ำหนองค่ะ วันนี้พี่กัญญาจะมาหากะปู เอากะปูไปกินข้าวนะคะ บีแฮปปูไหม
I don't see anything now. Let's go look that side.
I want ปู
Yeah, four is there by Randburg.
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
ไปดูหนองน้ำค่ะ ห้วยหนองคลองบึงนะคะ พี่กัญญา โอ้ย มาอะไรก็ Daddy มาดูอะไรนั่นน่ะ ก็ถลายตกแม่น้ำ เป็นไงบ้างคะ หนองคลองบึง แอฟริกาใต้ วันนี้พี่กัญญามาหากระปู ไปทำกับข้าวนะคะ เอาไปตำป่นปูนะคะ อันนี้ต้นอะไรสวยจังเลย วันนี้พี่กัญญาพามาหาปูนะคะ เอาปูไปตำป่นค่ะ เป็นไงบ้างคะ มีห้วยหนองคลองบึงแล้วนะคะ แอฟริกาใต้ของเรา อืม จะได้กี่ตัวคะวันนี้ยังไม่ได้กี่ตัวเลยค่ะ จับปูไม่เป็นนะคะ อ้าวรองเท้าใครเด็ดดิ นั่นไงรองเท้าใครมันไหลมา โอ้ย นี่รองเท้า โอ้ยได้กลิ่นห้วย หนองคลองบึงคิดถึงบ้านค่ะ คิดถึงเมืองไทย คิดถึงเมืองไทยมากเลย อยากกลับไปนครพนมแล้ว หิวข้าว พี่กัญญาพามาดูห้วยหนองคลองบึงนะคะ แอฟริกาใต้ ที่เมืองโจฮันเนสเบิร์กค่ะ นี่นะคะ เรื่องป่าเรื่องเรื่องดง ถามพี่ได้นะคะ ไปทุกที่ค่ะ คุณสามีไม่ชอบในเมืองนะคะ ชอบพาพี่ไปตามป่า <laughs> ไปให้ยุงกัดค่ะ เอาพี่ไปเลี้ยงยุงทุกที่เลยนะคะ วันนี้ก็มาส่องปูกันค่ะ มาดูปูกันนะคะ
My wife wants to fall in the water now.
แข็งแรงค่ะ ไม่ไม่ลองไม่ตกรถ
Little Thai monkey.
ไปดูตรงนั้นนะคะ มีดอกบัวด้วย พี่เห็นดอกบัวที่แอฟริกาใต้ของเรานะคะ ดอกบัวสีชมพู มาอยู่แอฟริกาตั้งนานแล้วไม่เคยเห็นดอกบัวนะคะ วันนี้ก็มาส่องปู มาส่องปูได้เห็น ได้เห็นอะไรนะ เผลอๆมีหอยด้วยเนาะ ดอกบัวค่ะ สีชมพูตรงนั้นสวยมากเลย แล้วมันมันเป็นสีโอรสเนาะหวานๆค่ะ มีดอกบัวนะที่รัก เห็นดอกบัวแอฟริกาใต้สวยค่ะ สีมันสดหวานชมพูโอรสเลยนะคะ แล้วกลีบบัวนะคะ มันซ้อนกันงามมากเลยค่ะ ดูดีๆนะคะ ตื่นเต้นมากเลย มาอยู่ตั้งหลายปีแล้วไม่ ไม่เคยได้เห็นบัวนะคะ อันนี้ครั้งแรกของพี่นะคะ มีบัวแบบนี้ค่ะ อุ้ยตื่นเต้นค่ะ สวยสวยสวย ห้วยหนองคลองปึงนะคะ มาเดินเล่นค่ะ มาสำรวจปูปลานะคะ โอเคค่ะ
Next Sunday we come for
เดี๋ยวอ๋อ มีคนมาขุดไส้เดือนด้วยนะคะ เอาไส้เดือนไปตกปลา โอ้โห สามีนี่ตาดีนะคะ เห็นทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> ไม่พ้นสายตานะคะ ไปค่ะ กลับบ้านกันเนาะ